สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะข้อมูลบริษัทหนึ่งกันนะครับ ชื่อ Asia Network International จำกัดนะครับข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มาวันนี้มาจากฐานข้อมูลเปิดภาครัฐเลยนะครับ เป้าหมายก็คือสกัดเอาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญออกมา ให้เข้าใจภาพรวมบริษัทนี้ได้เร็วที่สุด
ค่ะ การดูข้อมูลพื้นฐานบริษัทแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทที่ทำธุรกิจโลจิสติกระหว่างประเทศนะคะมันช่วยให้เราพอเห็นภาพโครงสร้าง แล้วก็อาจจะมองไปถึงกลยุทธ์บางอย่างของเขาได้เหมือนกันค่ะ
เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า คือข้อมูลแรกที่ผมว่าน่าสนใจนะ คือบริษัทนี้เขาเปลี่ยนสถานะเป็นบริษัทมหาชนจำกัดไปแล้ว การเป็นมหาชนนี่มันมีความหมายมากกว่าแค่ชื่อเฉยๆใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การเป็นบริษัทมหาชนหรือ PLC เนี่ยปกติมันสะท้อนถึงขนาดธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อาจจะต้องการความน่าเชื่อถือมากขึ้น หรืออาจกำลังเตรียมตัวสำหรับการระดมทุนในตลาดที่กว้างขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องตามมาด้วยกฎเกณฑ์ข้อบังคับต่างๆ ที่เข้มงวดมากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าดูตามข้อมูลบริษัทนี้เขาจดทะเบียนด้วยเลข 0105552056387 ตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนายน ปี 2552
2552
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าดำเนินธุรกิจมานานพอสมควรแล้วนะคะ
อ๋อครับ ปี 2552 นี่ก็ ถ้านึกย้อนไปช่วงนั้นธุรกิจโลจิสติกก็กำลังเริ่มเติบโตเหมือนกันนะ การปรับเป็นมหาชนตอนนั้นก็น่าจะมีนัยสำคัญทีเดียว แล้วธุรกิจหลักจริง ๆ ของเขาคืออะไรครับ พอจะระบุได้ไหม
ตามข้อมูลที่ระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะ คือบริการรับจัดจานขนส่ง แล้วก็ขนถ่ายสินค้า ทั้งในและต่างประเทศเลยค่ะ ก็จัดอยู่ในหมวดธุรกิจขนส่ง ซึ่งก็ตรงไปตรงมานะคะ แต่ว่ามีจุดที่น่าสังเกตคือเรื่องทุนจดทะเบียนค่ะ
ทุนจดทะเบียน
ใช่ค่ะ ค่อนข้างสูงเลย คือ 646 ล้านบาท 646,635,500 บาทค่ะ
โห 646 ล้าน นี่ถือว่าสูงมากไหมครับ ถ้าเทียบกับบริษัทโลจิสติกส์อื่น ๆ ในไทย มันพอจะบอกอะไรเราได้บ้างไหมครับตัวเลขนี้
อืม ถือว่าสูงมากนะคะ ถ้าเทียบกับบริษัทไทยที่ไม่ได้เป็นกลุ่มทุนใหญ่ข้ามชาติมาตั้งแต่แรก คือมันสะท้อนได้หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งขนาดของกิจการเอง แล้วก็อาจจะรวมถึงการลงทุนในสินทรัพย์ที่จำเป็นมาก ๆสำหรับธุรกิจนี้ เช่น เครือข่าย หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งสำคัญมากสำหรับโลจิสติกส์ระหว่างประเทศนะคะ ก็อาจจะพอตีความได้ว่าเขามองเกมยาว แล้วก็ตั้งเป้าเป็นผู้เล่นรายสำคัญในตลาดนี้ค่ะ
ครับ ทุนสูงขนาดนี้ก็น่าสนใจต่อว่า แล้วใครเป็นคนลงเงินกันนะ โครงสร้างผู้ถือหุ้นนี่เป็นยังไงบ้างครับ พอจะมีข้อมูลไหม
มีค่ะ แล้วก็ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก ๆ เลย ข้อมูลระบุว่ามีผู้ถือหุ้นที่เป็นคนไทยอยู่ 3 รายนะคะ ถือหุ้นรวมกันคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 52.5%ก็คือราวๆ 339 ล้านบาทค่ะ
อ๋อ เกินครึ่งมานิดหน่อยเป็นคนไทย
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่น่าสนใจคืออีก 47.5%ที่เหลือ หรือประมาณ 307 ล้านบาทเนี่ย มาจากผู้ถือหุ้นสัญชาติสิงคโปร์เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นค่ะ
ฮะ สิงคโปร์รายเดียวถือไปเกือบครึ่งเลยเหรอครับ 47.5%ในขณะที่ฝั่งไทยมีตั้ง 3 รายรวมกันถึงจะได้ 52.5%โห แบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับทิศทางหรือกลยุทธ์ของบริษัท
อืม มันน่าจะบอกได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกที่ชัดเจนมากคือความเชื่อมโยงที่น่าจะแข็งแรงมากกับสิงคโปร์ ซึ่งเรารู้กันดีว่าเป็นฮับด้านโลจิสติกส์ที่สำคัญมากในอาเซียนเนาะ การที่มีผู้ถือหุ้นใหญ่จากสิงคโปร์แค่รายเดียว แต่ถือสัดส่วนมากขนาดนี้ อาจจะหมายถึงการเข้าถึงเครือข่าย หรือเทคโนโลยี หรืออาจจะแหล่งเงินทุนจากทางสิงคโปร์โดยตรงเลยก็ได้ คือมันอาจจะไม่ใช่แค่การลงทุนทางการเงินธรรมดาธรรมดา แต่อาจจะเป็นลักษณะของพันธมิตรเชิงกลยุทธ์นะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เป็นไปได้ว่าเป็นการวางโครงสร้างเพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในระดับภูมิภาคนี้เลยหรือเปล่า น่าคิดจริง ๆ ครับ ส่วนเรื่องที่ตั้งบริษัทก็มีระบุไว้ชัดเจนนะครับ อยู่แถวช่องนนทรี เขตยานนาวากรุงเทพนี่เอง
ใช่ค่ะ ทำเลก็ถือว่าอยู่ในย่านธุรกิจสำคัญเลยค่ะ
งั้นถ้าให้ลองสรุปภาพรวมเร็วๆ ของ Asia Network International จากข้อมูลที่เราดูกันมานี่ ก็คือเป็นบริษัทมหาชน และทำธุรกิจโลจิสติกระหว่างประเทศ มีขนาดใหญ่ดูจากทุนจดทะเบียนที่สูงมาก แล้วก็มีโครงสร้างผู้ถือหุ้นที่แบบว่าน่าสนใจมาก คือมีพันธมิตรรายใหญ่จากสิงคโปร์เข้ามาถือหุ้นเกือบครึ่ง
ถูกต้องเลยค่ะ ภาพที่ได้ก็คือบริษัทโลจิสติกส์สัญชาติไทย ที่มีความมั่นคง มีสเกลที่ใหญ่ แล้วก็มีความเชื่อมโยงระหว่างประเทศที่ค่อนข้างลึกซึ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสิงคโปร์นะคะ การเข้าใจโครงสร้างแบบนี้จริง ๆ มันสำคัญมากนะคะสำหรับคนที่อยู่ในแวดวง supply chain หรือการค้าระหว่างประเทศ หรือแม้แต่คนที่มองหาโอกาสลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับภูมิภาคนี้ค่ะ
จริงด้วยครับ มันช่วยให้เห็นภาพอะไรที่มากกว่าแค่ชื่อบริษัทจริง
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะคะ คือถ้าพิจารณาจากข้อมูลเท่าที่เรามีตอนเนี้ยการที่บริษัทมีโครงสร้างผู้ถือหุ้นแบบเนี้ยคือมีผู้ถือหุ้นใหญ่จากสิงคโปร์แค่รายเดียวครองสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งเลย ควบคู่ไปกับผู้ถือหุ้นไทยอีกหลายรายรวมกัน โครงสร้างแบบเนี้ยมันอาจจะส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับสมดุลอำนาจในการตัดสินใจภายในองค์กร หรือว่าทิศทางความร่วมมือในอนาคตของบริษัทนี้ในเวทีอาเซียนได้บ้าง อันนี้น่าคิดต่อค่ะ